เหอ อะไรเนี่ย ในตอนที่แล้วบอกว่าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ น้องสาวฉันกับเซินหยวนนอนอยู่บนโซฟาเฉยๆเหรอ พวกเขาไม่คิดจะขยับไปไหนเลย นี่น้องสาวฉันไร้การควบคุมขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ทำอะไรเนี่ย พี่สาวฉันเห็นหมดแล้วเห็นไหม จะช้าหรือเร็วเธอก็ต้องรู้อยู่ดี บอกเธอไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ ไม่เอา ไม่ได้เด็ดขาด แถมฉันยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกับเธอเลย ตอนนี้ฉันไม่รู้จะอธิบายให้พี่ฟังยังไงดีแล้วเนี่ย อาจารย์ชอบผมไหม จะบอกว่าชอบก็มีเอ็นดูอยู่นิดหน่อย แต่เราเป็นศิษย์อาจารย์กันนะ ค่าความชื่นชอบของอาจารย์เพิ่มขึ้น2แต้ม แต่มันก็ยังไม่สูงขนาดนั้น เธอไม่ได้ยึดติดกับวัตถุ การโยนเงินให้เธอจึงเป็นเรื่องไร้ประโยชน์ การเดินทางไกลหลายพันลี้ ย่อมแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของม้า สุดท้ายเธอจะเข้าใจถึงความจริงใจของฉัน ไม่เป็นไร ยังไงผมก็ไม่ยอมแพ้ งั้นผมไปละ ไว้เจอกันใหม่ พอเลย ออกมาเลยนะ เรียบร้อยแล้วเหรอ อืม เธอคบกับเขาอยู่เหรอ แล้วพี่ต้องเรียกเขาว่าน้องเขยไหม เราไม่ได้คบกันซะหน่อย หา พวกเธอทำแบบนั้นก่อนจะยืนยันความสัมพันธ์กันอีกเหรอ ไม่ เรายังไม่ได้ไปถึงขั้นนั้น แล้วเธอรู้สึกยังไงล่ะ หนูเองก็ไม่รู้ ให้ตาย ชัดขนาดนี้ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย ณ ช่วงกลางคืน MS Cafe เสินหยวน ขอโทษทีนะ ช่วงนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อย ฉันเลยอยากคุยกับเธอ หวังว่าคงไม่รบกวนนะ ไม่เลยคุณหลิน ว่าแต่มีอะไรงั้นเหรอ คุณดูไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ เจิ้งเซียนหยงเริ่มทำตัวน่าโมโหมากขึ้นเรื่อยๆ เขามักจะออกไปข้างนอกทั้งคืน แล้วช่วงนี้เขาพยายามปิดบังเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ และทุกครั้งที่กลับบ้านก็มักจะมีกลิ่นตัวผู้หญิงข้างนอก ถ้าเขาอยู่ข้างนอก ฉันก็แค่ออกมาดื่มและพูดคุยกัน เพราะว่าฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นอยู่แล้ว ถึงจะโดนนอกใจก็เถอะ ฉันมีหมวกเขียวติดอยู่บนหัวอยู่แล้ว เสินหยวน ฉันน่ะเป็นแฟนเธอหรือเปล่า ก็ถ้าตามลำดับก็ใช่ แล้วออกมาดื่มกับฉันแบบนี้เธอรู้ไหม ไม่รู้หรอก แต่ถึงเธอจะรู้เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เข้าใจแล้ว แบบนี้ฉันก็จะได้ไม่ต้องแบกภาระทางจิตใจอีก ยังไงฉันก็ไม่อยากไปกระทบความรู้สึกของคนอื่นอยู่แล้ว เสินหยวน กอดฉันได้ไหม แม้เพียงชั่วครู่ก็ยังดี มานี่สิ แล้วทางคุณล่ะ ออกมาดื่มกับผมแบบนี้เขารู้ไหม อย่าพูดถึงคนคนนั้นเลย เฮ้ย ในร้านกาแฟของนานากับผู้หญิงคนอื่น ฉันรู้สึกสงสารเธอยังไงก็ไม่รู้แฮะ บ้าเอ้ย ฉันมันก็เป็นแค่ไอ้เลว ทำไมฉันต้องคิดมากขนาดนั้นด้วยล่ะ คือว่า อะไร คุณคงไม่ได้อยากให้ผมเป็นมังสวิรัติใช่ไหม เสินหยวน ฉันจะช่วยเธอเอง ไม่ ผมอยากกินเนื้อคืนนี้ ที่นี่คือสวรรค์เหรอ นี่ ทำความสะอาดให้ผมหน่อยสิ <laughs> ไอ้เย็ดเข้ บางคนไม่รู้จักข้อดีของหญิงสาว และเข้าใจผิดว่าผู้หญิงเป็นเพียงสิ่งของ นี่มันแปลกมากเลย ผู้หญิงที่เคยผ่านมาถึงระดับนี้ ล้วนแล้วมีค่าความชื่นชอบเกิน60 แต่เธอเพิ่งจะขึ้นมาหลังจากมาถึงขั้นนี้แล้ว ขอแสดงความยินดีกับ host ได้รับ NPC 5 คนที่มีค่าความชื่นชอบมากกว่า 60 และทำภารกิจสำเร็จ ชีวิตที่สมบูรณ์แบบต้องอาศัยความโปรดปรานจากเพศตรงข้ามมากพอ ระบบจะมอบรางวัลให้ในไม่ช้า การ์ดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ การแลกเปลี่ยนแพ็คทักษะพิเศษ การจับรางวัล Perfect Life ฉันไม่คิดเลยว่าระบบจะไม่เพียงแต่ประเมินค่าความชื่นชอบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงจำนวนของ NPC ด้วย คราวนี้มาดูกันว่าจะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เวลาอ่านหนังสือ หัวสามารถจดจำมันได้ในทันที และสามารถจดจำมันได้ไว้ในใจ แต่ละบัตรมีระยะเวลา1 ชั่วโมง นี่มันเยี่ยมมากเลยนี่ การท่องจำตำราเรียนมันช้าเกินไป ด้วยการ์ดใบนี้ ฉันสามารถทำภารกิจบริหารธุรกิจที่มีเวลาจำกัดให้เสร็จได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง การจับฉลาก Perfect Life Lucky Draw มีโอกาสลุ้นรับการ์ดหลากหลายชนิด แต้มคุณสมบัติ วัตถุทางกายภาพ คุณสมบัติ และเงินสด รู้สึกว่าระบบจะดึงรางวัลที่น่าตื่นเต้นออกมาได้อีกนั่นเนี่ย ดูเหมือนเธอจะมีความสุขมากเลยนะ ความรู้สึกของผู้คนเชื่อมโยงกัน ฉันมีความสุขมาตลอดครึ่งชั่วโมงนี้ เป็นความสุขที่สุดในชีวิตเลย ไปกันเถอะเสินหยวน ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้ว ไว้คราวหน้าเรามาต่อกันอีกนะ หา คราวหน้าเหรอ นี่เธออยากมีความสัมพันธ์ระยะยาวเหรอเนี่ย